สวัสดีครับ ผมชื่อนายภาสกร หมัดเซ็น รหัสนักศึกษา ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกศูนย์หนึ่งหนึ่งห้า วันนี้ผมจะมาสร้างชิ้นงาน SolidWorks ชื่อชิ้นงานว่าเก้าอี้ไม้ Explore View นะครับ เริ่มได้จากเปิดไฟล์ชิ้นงานของผมนะครับ เป็นไฟล์เก้าอี้ไม้นะครับ ที่ได้ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะทำการ Explode นะครับ โดยเลือกที่แท็บด้านขวานะครับ คลิกขวานะครับ Add Configuration นะครับ พิมพ์ไปว่า Explode นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ใช้คำสั่ง Explode View นะครับ แล้วก็เลือกที่ชิ้นงานนะครับ ระยะเท่ากับ สองร้อย นะครับ เป็นใหม่ ห้าสิบ นะครับ ก็ทำการ Export ชิ้นงานนะครับ ทีละชิ้นก็จะได้ Explode View ดังรูปนะครับ ต่อไปนะครับ สร้างเส้น Explode Line นะครับ โอเคครับ ก็จะได้ ภาพ Explore View ดังรูปนะครับ ต่อไปนะครับเราจะทำ ภาพให้เป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับโดยใช้คำสั่ง Animate Collapse นะครับ ก็จะเป็นภาพการประกอบชิ้นงานนะครับ เราสามารถเล่นได้ตามต้องการเลยนะครับ โอเคครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ